สุดเท่สุดจ้าบวันนี้เรามาแกะกล่องตัวนี้กันครับผมเริ่มจากเอามีดมาครับเชิญเฉือนและนี่ก็คือกล่องของโกฮังนะครับจากค่ายไลท์เรพอร์ตนะครับผมนี่ซุนโกฮังซูเปอร์ไซย่านะครับผมมาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับเปิดกล่องออกมาครับผมชิ้นส่วนก็มีประมาณนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ สองหนึ่งสามนะครับจาก สามร้อยแปดสิบแปด ตัวทั่วโลกชิ้นส่วนเอฟเฟกต์นะครับผมเอามาเสียบประกอบตามหินเลย จุดที่สองไปครับ จุดที่สามครับ แล้วก็จุดที่สี่ครับผม จุดที่ห้าครับตรงนี้ครับ จุดที่หกครับ แล้วก็จุดที่เจ็ดครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของโกฮังนะครับผมก็เอาไปเสียบตรงฐานหินตรงนี้เลยครับผมอ่ะเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นผ้าคลุมนะครับผมที่โกฮังนะครับสะบัดผ้าออกมาครับผมนี่ติดไปที่มือตรงนี้ก็มีหัวให้เลือกสองแบบนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูแบบสองหัวเลยเริ่มจาก หัวไซยะหนึ่งก่อนเลยดีกว่าอ่าแล้วก็เป็นไซยะสองนะครับคนชอบแบบไหนคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมนี่ไซยะหนึ่งครับไซยะสองแล้วเรามาดูด้านข้างนะครับผมนี่ผมชอบไซยะสองครับผมมันมีจะงอยมาเท่ดีเอาหัวที่ไม่ได้ใช้นะครับมาเสียบตรงแท่นได้เลยครับอ่าเสียบไว้แล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยครับสำหรับโกฮังซูเปอร์ไซยะ